สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาแนวกินครับ มาหางมหอยนะครับ งมหอยอยู่ทงอยู่สาเนี่ยครับ ได้ วางถุงหนึ่งนะครับนะครับ เดี๋ยวพ่อแกงครับ ได้หลายบ่เนาะมึงเนาะ ครับ แต่เต้นหน่อยครับงมหอย ได้หลายบ่ เดี๋ยวพ่อออมหนึงอยู่ดิครับนี่ หอย
เจอรัก สาย
ได้หลาย หน่วยหอยก็สิ ประมาณเหรียญสิบอะครับ
ง่ายก็เหรียญสิบบ่แม่น
นี่ก็เหรียญสิบบ่
อืม
นี่ก็เหรียญสิบ นี่ครับเด็กพ่อออมอยู่ด้วยครับนี่พี่น้องนี่ถุงบักใหญ่เลย เอาสำนีแหล้วครับเพราะว่า จงไว้เป็นแนวนำ ต้มนะครับต้มบักหอยเนาะ ต้มกินกับตำบักหุ่งครับ คือแซ่บดีอยู่ หน่วยเต็มนี้ครับ เอาไปกิน เพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกไปหลายแล้วครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ นะครับ โอ้ปลาคอใหญ่ครับเสียงปลาคอใหญ่บ่อน มาเบิ่งบรรยากาศครับรอบทง ตัวน้อยก็มาเล่นน้ำครับนี่ จะไปเล่นเลิกกันลูก
จ้า
หวัดดีท่านผู้ชมไป
จ้า
หวัดดีจ้า ชื่อเด็กหญิงอะไรนะ บอกบอกท่านผู้ชมดูเด็กชื่อเด็กหญิงยัง
เด็กหญิงที่เราไม่จัง
ดังๆหน่อยครับไม่ได้ยิน
ฮะ
ดังๆหน่อยเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงนะที่เราบัวจังหาร
ขี้อายด้วยครับ มาคักเล่นน้ำนี่ พามาเล่นน้ำ มองนี้มองที่น้องเขาเล่นนี่ก็บ่ทันเลิกครับมันบ่เลิกครับ บ่มองกลาง ถ้าถ้าพูดนั่นเลิกอยู่ครับ
พ่อได้อีกละ
เออเอา มาเบิ่งครับฝนก็ กำลังสิตกนะครับฟ้าครึมๆ หาแนวกินนะครับพี่น้อง
โดดน้ำ
งามคัก ฝนต้นน้ำ <laughs> เสียงต้นน้ำ งมอีกงมอีกเลยบ่งมงมอีกบ่ เฮ้ย ใส่โดดไหมดูโดดไหมดู ปึ๊บเฮ้ย เอาละ มังโดดเหยียบเปลือกหอย พอแล้วพอเหยียบเปลือกหอย ก็สิ่งที่ปลูกก็กำลังได้เป็นผลหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง ปลูกทั้งต้นไม้ก็มีนะครับ ต้นพะยุงต้นยางนาก็มีครับ ปลูกไว้ รอๆสารอๆทางแค่แท่หน้าครับทั้งผล ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับ ต้องรอเบิ่ง อีกต่อไปเนาะ ปลูกไว้เป็นฮ่มนะครับ
เห็นของยูทูบใช่ปะ
อันนี้ก็มีนะครับนี่ต้นไม้นี่ก็เป็น ให้ออกซิเจนกับโลกเนาะเย็นดีพร้อมครับ สบายพร้อม ต้นนี้คัน อีกจักหน่อยยี่สิบปีแล้วนี่ ผมว่าน่าจะมีคนมาซื้อถามซื้อแล้วครับนี่
เธอนาย
หลายๆต้น
ได้แบบว่ามันนี้เธอจะต้นลำไยแหละมาปลูก
ต้นลำไยบ่ลูกลำไยพันธุ์ปลูก
เอาบอกต้นยาดิ
เอาอยู่บ่ แคมทงก็มีด้วยครับ ไปเบิ่งแคมทงจะเข้าครับ ไอ้สีดาไงล่ะครับนี่ ต้นมันอาจจะเอาหมากได้แล้วปีหน้า ปีใหม่น่าจะเอาหมากได้เลยครับนี่ ก็เลยลองห่อเบิ่งครับพี่พี่น้อง ลองห่อหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวมันเป็นหมากหน่วยใหญ่แล้วสิ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ลองห่อเบิ่งทีดอกว่าเพิ่นสิ ส่ำใดนะครับ นี่ครับกำลังใหญ่เลยครับ ซื้อพันธุ์ต้นมันมาต้นละสิบห้าบาทครับ สั่งซื้อในเน็ต ผลทั้งผลก็เป็นกล้วยนะครับ กำลังเป็นผลดีนะครับ กำลังงามครับ ตั้งพี่ครับบักซีดาก็มี บักท่านครับอันนี้บักท่าน พุทรา นะครับน้ำนมนะครับ กำลังเป็นหมากครับนี่ครับ ก็ปลูกที่ไว้ต้นหนึ่งครับแต่โดดแล้วครับ จักสิได้กินหรือบ่หนอนกับบ่กลางหมูก็ยังเพิ่นเฮ็ดเนาะ ก็ปลูกไว้ธรรมชาติครับพี่น้องบ่เน้นเคมีครับ เอาขี้งัวขี้ควายครับเป็น ปุ๋ยนี่ครับกองขี้งัวขี้ควายอยู่หั่นครับ อยู่บนต้น ยางนาแหละครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นบักพร้าวครับพี่น้อง บักพร้าวพันธุ์เตี้ยครับพันธุ์น้ำหอม นะครับกำลังใหญ่ครับ ปลูกได้เจ็ดแปดเดือนครับ ปลูกได้แปดเดือน นะครับ กำลังงามเลย ปลาก็ลงไปแล้วครับนี่ มันเห็นปลาดุกปลาคอก็มีครับปลาธรรมชาติก็มีครับ อันนี้เป็นต้นสักครับพี่น้อง ปลูกต้นสักไว้นะครับ ต้นสัก ไอ้ต้นพะยุงครับ เอ่อ พี่น้องบางคนอาจจะถามผมว่าเป็นหยังคือมักปลูกต้นไม้ครับ มันจะบ่งำข้าวงำนาบ่น้อนะครับ ผมว่ามันก็มีส่วนงำอยู่เดะครับ แต่ว่ามันบ่งำหลายดอกนะครับ เฮ็ดนาทุกมื้อนี้ส่ำซื้อข้าวกินครับพี่น้องนี่ครับ ต้องใส่ต้องซื้อปุ๋ยซื้อหยังมานะครับ มาใส่ ส่ำซื้อข้าวกินบ่เฮ็ดดีกว่ามั้ง ว่าเลยว่าปีหน้าว่าสิเลือก สิเลี้ยงปลาอยู่สระ เอ้ย เลี้ยงปลาอยู่ทั้งในสระนำแล้วก็ เลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ครับว่าสิเลี้ยงปลาในนาข้าว อันนี้ก็เป็นต้นมะฮอกกานีครับพี่น้อง มะฮอกกานีนะครับ ต้นไม้ต่างประเทศนะครับนี่ ต้นนี้เขาเอาไปเฮ็ดไอ้เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็พวก กีตาร์เครื่องดนตรีนะครับ เป็นต้นไม้ที่ กำลังนิยมนะครับ ปลูกมะฮอกกานีนะครับ ผลของมัน เม็ดมันกินได้นะครับนี่ครับต้นมะฮอกกานี ในในมันก็สิมันคือจั่งบักกันบักบกบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง ลูกกระบก หรือว่าลูกกระบกเนาะเอิ้นเนาะ นี่ครับ นี่เป็นไผ่ครับ
นี่ดาวแต่ถ้า
อายุกับแปดเดือนนะครับ อันนี้เป็นไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ
รถก็
ไผ่กิมซุง นะครับ
ว่าคุณอยากไม่เนี่ยจับ
ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ ข้านสา ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ คือพี่น้อง สาเหตุที่ปลูกต้นไม้ไว้เพราะว่า อยากมีร่มนะครับ แต่เป็นร่ม อีกอย่าง ต้นไม้นี่ก็มีแต่ให้แต่ประโยชน์นะครับบ่บ่ได้สร้างปัญหาดอกผมมองว่าจั่งซั้นนะครับ คันพี่น้องมีเงินสิบบาทนี่พี่น้องไปฝากธนาคารยี่สิบปีนะครับ พี่น้องคิดว่าพี่น้องสิได้เงินจักบาท ดอกเบี้ยจักบาทครับ ภายในระยะเวลายี่สิบปี ผมว่าบ่ได้จักบาท <laughs> เพราะว่า ฝากสิบบาทภายในปีเดียวมันก็ถูกหักค่าธรรมเนียมแล้วเนาะ น่าจะบ่ได้จักบาท แต่ว่าคันผมมีสิบบาท ผมซื้อ ต้นไม้มาปลูกไว้นะครับ ปลูกถิ้มไว้ ระยะเวลาส่ำกันกับฝากธนาคารคือยี่สิบปีนะครับ จากต้นละสิบบาท ผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่ม เป็นต้นละหมื่นนะครับ สองหมื่นนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับพี่น้อง ถ้าเราปลูกหลายๆต้น ถ้าเราปลูกหลายๆต้น อันนี้เป็นผู้ช่วยปลูกต้นไม้กันครับ หลานสาว <coughs> ถ้าเราปลูกต้นไม้หลายๆต้น สมมุติต้นนี้ต้นสิบบาท ถ้าปลูกสิบต้นก็คูณไปครับร้อยต้นคูณเอาครับ นะครับ อันนี้เป็นเงินเกษียณนะครับพี่น้อง เงินเกษียณสำหรับที่จะเฮ็ด สร้างความยั่งยืนให้เจ้าของครับ มั่นคง มันยั่งยืน แล้วก็ อะไร ถาวรแน่นอนเนาะนะครับ นี่ตัวป่วนมาเล่นน้ำครับ ก็บ่ได้ปล่อยให้เล่นผู้เดียวนะครับ เบิ่งดูแลกันอยู่ อยู่บ่ห่างนะครับ ดูแลมักเล่นน้ำ นะครับ หน่อไผ่ อันนี้เขาก็มีแต่หญ้าพี่น้อง เขาหน้าวานครับ กำลังมันกำลังมันลูกกำลังออกดอกครับ กำลังถอกดอกเนาะตัวนี้ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งไร่เบิ่งสวนเบิ่งนานำกันครับ
ไอ้มา
หม้องนี้มีแผนว่าสิเฮ็ดเป็น อ่าเป็นบ้านสวนนะเป็นบ้านทุ่งนะครับ
กระชินแล้ว
ก็สิเฮ็ดเป็น
แต่สิบ่จม
เป็นบ้านสวนบ้านทุ่งนานะครับ กลางทุ่งนานะบรรยากาศก็
พ่อ
ผมว่าโอเคดีเลยแหละครับพี่น้องครับ
พ่อ ไอ้พ่อสิซื้อกีตาร์วะ
ครับ
พ่อ
ครับ
พ่อ
นี่นะครับบรรยากาศหม้องนี้คือสิเป็นบ้านสวนนะครับที่เฮ็ด มีแต่ว่าบ้านสวนก็สิมีแต่ต้นไม้นะครับปลูกล้อมรอบ เพื่อให้มัน เป็นธรรมชาติที่มากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้เด้อครับคลิปพาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งเบิ่งนาครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้อง สำหรับช่องเกษตรบ้านเฮาก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงกำลังใจนะครับ ให้พี่น้องได้ เฮ็ด ให้เบิ่งได้ชมนะครับ ครับวันนี้ก็ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ป่าเบิ่ง